สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับ มาแชร์วิธีการก่อบล็อกความยาวอยู่ประมาณ 10 เมตรนะครับแต่ไม่ใช้เสาค้ำไม่ใช่เสาเป็นตัวก่อกลางนะครับ สำหรับส่วนมากนะครับที่ บางท่านที่ใช้เสา ก่อระหว่างกลางนี่นะครับระหว่างช่วงห่างก็จะอยู่ที่ประมาณ2เมตรครึ่ง2เมตรถึง2เมตรครึ่งนะครับก่อยาวไปเพื่อเป็นตัวยึดอิฐบล็อกนะครับ สำหรับผมทำตัวนี้นะครับผม ไม่ได้ใช้เสาเป็นตัวยึดนะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์วิธีนะครับว่าวิธีการทำแบบไหน พอดีไปเจอมานะครับแล้วก็ไปถามไปเจอมาแล้วก็เอามาแชร์นะครับส่วนวิธีการทำนะครับ หลังจากที่เราก่อบล็อกนะครับ ที่จะปลูกต้นไม้นะครับ ผมก็จะก่ออยู่ประมาณสัก3ก้อนนะครับเพื่อเวลาทำก็จะ ไม่ปวดหลังนะครับเวลาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรก็คือจะไม่ปวดหลังแล้วก็ ข้อดีนะครับของการก่อบล็อกก่ออะไรก็คือสวยงามแล้วก็ สามารถที่จะ ใส่อินทรีย์วัตถุใส่อะไรลงไปนะครับสำหรับการก่อสูงก็จะ รากพืชรากอะไรก็จะได้ลงลึกนะครับ เป็นการ ดีกับพืชอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็วิธีการทำนะครับตัวนี้จะยาวอยู่ประมาณ10 เมตร ผมจะ ทุบบล็อกนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนดูนะครับ ใช้ตัวนี้ครับเป็นตัว เจาะบล็อกลงไปนะครับสำหรับการเจาะบล็อกอาจจะใช้เป็นเหล็กทุบลงไปหรือไม่ก็เป็น หินเจีย ลูกหนูนะครับ เป็นหินเจียลูกหนู เจาะแล้วก็ค่อยวางลงไปได้นะครับ ส่วนในช่วงล่างนะครับเราจะใช้วิธีการงอเหล็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูผมจะงอเหล็ก ในช่วงนี้จะเป็นการงอเหล็ก ต้องขออภัยด้วยนะครับจะเป็นแดดๆช่วงนี้ ผมจะใช้เหล็ก เป็นตัวงอไว้ อยู่ประมาณนี่นะครับ เหล็กงอล่างไว้แล้วก็ มาเสียบกับบล็อกนะครับตั้งแต่ก้อนแรกเลย ที่เราเทคานลงนะครับ เป็นตัวที่เราเทคานลง แล้วก็เสียบมา วางเหล็กนะครับห่างกันบล็อกหนึ่งสักประมาณสัก1เส้นก็ได้ครับ ถ้าจะให้แข็งจริงๆก็1เส้นถึง2เส้นนะครับ แล้วแต่ช่วงห่างของเขาแล้วก็หยอดปูนปอร์ตแลนด์นะครับลงไป หลังจากนั้นเราก็จะ ฉาบฝาข้างนะครับ ไม่ฉาบไม่ได้นะครับเพราะเราไม่มีเสายึดกลาง ถ้าเกิดไม่ฉาบจะทำบางครั้งนะครับเขาจะไม่แตกออกหรอกแต่เขาจะบิดเบี้ยวทำให้รูปทรงไม่สวยนะครับแล้วก็จะแก้ยาก สำหรับการฉาบก็จะฉาบหนาหน่อยครับ ถ้าฉาบจะให้ดีก็เอาเป็นพวกเสือซุปเปอร์นะครับมันจะเพิ่มกว่ากันอยู่ประมาณ30 บาทต่อ1กระสอบแต่ก็คือเขาผสมมาแล้วว่ามันมีความเหนียวมากกว่าเป็นตัวธรรมดานะครับ ส่วนตัวกอกนี่นะครับ ก็จะเลียนแบบไปคล้ายกับพวกอิฐผสานนะครับ เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนดูนะครับ ในตัวกอกก็จะเป็นของตัวนี้นะครับ เป็นน้ำปูนนะครับ กอกจะผสม สำหรับส่วนผสมนะครับ เป็นปูนนกเพชรนะครับ นกเพชรก็จะประมาณนี้นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่ไม่รู้ นี่นะครับ ใช้อัตราส่วนนะครับ1ปูน1ส่วนต่อทรายประมาณ1ครึ่งนะครับ สำหรับทรายเราก็จะมาร่อนก่อนนะครับนำทรายมาร่อนพวกตะข่ายเขียวนี่ก่อนนะครับ ร่อนออกให้เหลือแต่เฉพาะทราย ไม่ให้มีหินปนนะครับ เพราะเวลาเราหยอดบางครั้ง มันจะ ค่อนข้างที่จะหยอดยากนะครับ แล้วก็ผสมน้ำนะครับ เวลาผสมน้ำก็ จะให้ใช้อยู่ประมาณ ขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ เวลาที่เราใช้ขันหรือใช้อะไรตัก ก็จะให้ ไม่ทรายเยอะเกินไป ไม่ไอ้นั่นเกินไปน้อยๆหน่อย ถ้าไม่มีน้ำเลยก็คือมันจะหยอดไม่ได้นะครับ สูตรที่ทำสูตรนี้นะครับ จะเหมือนกันกับที่เขาทำอิฐประสานนะครับ อิฐประสานจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะใช้วางเหล็กนะครับ วางเหล็กระหว่างช่อง ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ วางเหล็กเสร็จปุ๊บแล้วก็ หยอดน้ำปูนลงไปนะครับ เป็นตัวก่อ แล้วก็จะ เดือยที่เขาโผล่ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นตัว ยึดยึดยึดไปเรื่อยๆ ส่วน ช่วงที่น้ำปูนลงนะครับ ก็ของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ และเขาก็จะประสานกันเรื่อยๆ ระหว่างเหล็กกับปูน เชื่อมต่อกัน ก็จะเหมือนกับ ตัวที่ผมทำตัวนี้นะครับ จะ มีส่วนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างอะไรกันมากนะครับ สำหรับท่านใดที่ก่อตัวนี้นะครับ สามารถทำในระบบแบบนี้ สามารถที่จะไปทำในแบบที่ อ่างปลาบ่อปลาหรือไม่ก็ เป็นห้องนอนที่เราติดแอร์นะครับ แล้วก็ฉาบจะทำให้แอร์ค่อนข้างที่จะออกยากนะครับ โดยกรณีที่เราไม่ใช้อิฐมวลเบาหรืออิฐมอญนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ ความยาวตัวนี้อยู่ประมาณสัก 10 เมตรนะครับ แต่ส่วนฉาบนะครับ ย้ำว่าเราต้องฉาบฝานะครับ แล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ส่วนหลังจากที่เราฉาบเสร็จปุ๊บ เราควรที่จะรดน้ำทิ้งไว้ก่อนนะครับ อยู่ประมาณสัก 10 วันรดน้ำทุกวันเลย 10 วัน เพื่อให้ น้ำปูนเขาไม่แตก ยังอมน้ำอยู่ แล้วก็โดนแดดโดนอะไรก็ ให้เขาแข็งจะมีความแข็งตัวอยู่ หลังจากนั้นเราค่อยเติมดินแล้วก็อินทรีย์วัตถุใส่นะครับ ในชั้นแรกนะครับของการเตรียมดินก็ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่พวก วัสดุเศษหญ้าเศษฟาง หรือไม่ก็เป็น เศษแกบ เอามาใส่ในชั้นล่างได้ก่อนนะครับ เยอะๆหน่อย กะว่าเวลาวันข้างหน้าไปเสร็จปุ๊บ น้ำจะได้ไม่ขังจะได้ซึมลงล่างได้ สำหรับก่อเนี่ยครับผมก่อ3ก้อนเพราะว่าผมคำนวณว่า ก่อ3ก้อน เวลาเราทำงานทำอะไรก็คือจะไม่ปวดหลังนะครับ แล้วก็จะเป็นมุมที่ตกแต่งสวยหน้าบ้านด้วยนะครับ สำหรับผมไหวLAB 13นะครับ หวังว่าจะเป็นคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ทำก็ อาจจะไปประยุกต์ทำอย่างอื่นได้นะครับสำหรับผมไหวLAB 13ขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ